สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สาม ประกอบด้วยจังหวัดระยอง ชลบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง แด่ภิกษุสงฆ์จำนวน สิบสี่ รูป พระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง แก่ผู้บริจาคโลหิตครบร้อยครั้ง และผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยจำนวน ยี่สิบสอง ราย พระราชทานประกาศเกียรติคุณ แก่สถาบันที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิตและพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้งรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบสาม ราย เพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตและผู้บริจาคโลหิต ทั้งนี้สภากาชาดไทยได้เริ่มงานบริการโลหิตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีภารกิจในการจัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ มีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศ ปัจจุบันมีเป้าหมายการจัดหาโลหิตทั่วประเทศปีละ สองล้านสี่หมื่นหกพัน ยูนิต มีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ดำเนินการจัดหาโลหิตในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้ได้ปีละ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน ยูนิต ส่วนภูมิภาคมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติ สาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ จัดหาโลหิตให้ได้ปีละ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ยูนิต ดังนั้นจึงต้องมีการรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก สาม เดือน หรือปีละ สี่ ครั้ง เพื่อให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี ทรงเปิดอาคารชลายุวัฒน์และอาคารเวชชลาสม โรงพยาบาลชลบุรีก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของกระทรวงสาธารณสุข มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก มีขนาด แปดร้อยยี่สิบห้า เตียง โรงพยาบาลได้ก่อสร้างอาคารศูนย์อุบัติเหตุและศัลยกรรมกระดูก เพื่อรองรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุฉุกเฉิน ให้ได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ได้รับพระราชทานชื่ออาคารว่า อาคารชลายุวัฒน์หมายถึงอาคารซึ่งเป็นสถานที่ทำให้เกิดความเจริญด้วยอายุแห่งโรงพยาบาลชลบุรี ทั้งยังได้ก่อสร้างอาคารหอพักนักศึกษาแพทย์ เนื่องจากโรงพยาบาลเป็นสถาบันฝึกอบรมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขระดับก่อนปริญญา และฝึกอบรมนิสิตแพทย์ โดยการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทระดับหลังปริญญา รวมถึงฝึกอบรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ซึ่งแพทย์ที่รับการฝึกอบรมจะมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยได้รับพระราชทานชื่ออาคารว่าอาคารเวชลาสม หมายถึงอาคารซึ่งเป็นสถานที่พำนักของแพทย์แห่งโรงพยาบาลชลบุรี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงการดำเนินงานของโรงพยาบาล เช่นโรงพยาบาลคุณธรรมแห่งแรกของประเทศ โดยนำแนวคิดของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี จากโรงเรียนคุณธรรม ที่น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองโดยบุคลากรทุกส่วนของโรงพยาบาลได้มีส่วนร่วม ส่งผลให้เกิดความสามัคคี ลดการร้องเรียนจากผู้รับบริการ นิทรรศการแสดงการดำเนินงานสนองพระราชดำริ เช่น เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อผู้ป่วยเด็กในโรงพยาบาล และศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วย เพื่อให้สามารถกลับไปศึกษาได้ต่อเนื่อง หลังจากออกจากโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงเรื่องโรงพยาบาลคุณภาพ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกที่ผ่านการรับรองทั้ง เอช เอ ในประเทศ และ เจ ซี ไอ ตามมาตรฐานสากล